แรงแค้นจอมมารตอนที่สอง นักธุรกิจผู้ทรงอิทธิพลอย่างนั้นน่ะเหรอ แดเนียลเฮนเดอร์ เพียงแค่เธอมองชายหนุ่มในภาพกลับรู้สึกว่าโลกทั้งโลกกำลังหยุดหมุน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ที่เธอไม่อาจละสายตาไปจากนิตยสารหน้านี้ได้เลยสักนิด สายตาดุจพญาเหยี่ยวของผู้ชายคนนี้ทำให้เธอเหมือนต้องมนต์สะกด ใบหน้าที่ดูเคร่งขรึมและน่าเกรงขามนั่นเธอไม่เคยพบเจอผู้ชายที่น่าหล่อเหลาขนาดนี้มาก่อน ดวงตากลมโตไล่อ่านรายละเอียดของเขาอย่างสนใจ ทำธุรกิจคาสิโนด้วยการพนันนี่นา อ่านมาถึงตรงนี้หัวใจดวงเล็กกลับผิดหวังเล็กน้อย คาสิโนพูดง่ายๆก็คือบ่อนการพนันแหล่งรวมอบายมุขนั่นเองมันเขียนไว้ว่าเป็นเพียงธุรกิจเล็กๆที่ทำแต่ว่าหลักๆนั้นเขาทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ แสดงว่าคาสิโนนั้นเป็นธุรกิจรองลงมา ได้แต่พูดอยู่กับตัวเอง เธอไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมต้องให้ความสนใจกับผู้ชายคนนี้นักหนา แต่ก็ยังคงเปิดอ่านต่อไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าอีกไม่กี่เดือนจะเดินทางมาลงทุนธุรกิจที่ประเทศไทย หัวใจดวงน้อยเต้นตึกตักยังห้ามไม่ได้ เมื่อคิดว่าเขาจะเดินทางมาที่นี่ แพรแก้วนึกขำตัวเองเหมือนกันเมื่อรู้สึกมีความตื่นเต้นเหมือนเมื่อตอนที่อยู่มัธยมเวลานักร้องในดวงใจเดินทางมาเปิดคอนเสิร์ตที่บ้านเรา บ้าไปแล้วแพรแก้ว สงสัยจะอ่านนิยายมากเกินไป หญิงสาวได้แต่ตำหนิตัวเองก่อนจะวางนิตยสารที่เธอเพ้อฝันลงที่เดิม สายตามองไปอย่างหน้าร้านเพื่อมองหาเพื่อนสาวของตน หวังว่าจะออกมาสักทีแต่ก็ยังคงไร้วี่แวว แต่แล้วหัวใจเมื่อครู่กำลังพองโตบัดนี้มันกำลังแตกสลายไม่เหลือชิ้นดี เมื่อมองเห็นภาพตรงหน้าพีรวัตรกำลังเดินควงคู่มากับหญิงสาวที่ดูคุ้นตาเธอเหลือเกิน แต่เธอนั้นก็นึกไม่ออกว่าเป็นใคร ท่าทางของทั้งคู่นั้นดูสนิทสนมเกินกว่าที่จะเรียกว่าเพื่อนกัน ดูจากการที่แขนของชายหนุ่มโอบเอวบางอย่างแนบชิด และหญิงสาวก็เขย่งปลายเท้าขึ้นไปหอมแก้มชายหนุ่มอย่างหยอกล้อกัน แพรแก้วยืนกล้ำกลืนฝืนทน รู้สึกได้ว่าน้ำตาใส กำลังไหลตีตื้นขึ้นมา แต่เธอนั้นพยายามกลั้นมันเอาไว้สุดฤทธิ์เมื่อไหร่กันนะที่คนอย่างเธอนั้นจะได้พบเจอกับความรักดีๆสักที หรือว่าเธอจะโดนสาปจริงๆ ไม่ว่าใครก็ไม่ต้องการเธอเลยแม้แต่คนที่แอบคิดว่าจะเป็นที่พึ่งในอนาคตข้างหน้า คนที่เฝ้าแต่บอกรักกันเฝ้าบอกคิดถึงและคอยเป็นห่วงเธอ ทุกคำที่เขาพูดมานั้นกลับเป็นคำที่หลอกลวงที่เขาสร้างมันขึ้นมาให้เธอได้ตายใจ ขาเรียวเดินก้าวมาอย่างยากลำบาก แต่เดินมาได้ถึงแค่หน้าร้านหนังสือเท่านั้น สายตาเศร้าสร้อยมองไปอย่างทั้งคู่ ดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำ โดยที่พีรวัตรยืนรออยู่ด้านนอก เพียงแค่เสี้ยววินาทีที่เธอสามารถมองเห็นใบหน้าสวยบาดใจของหญิงสาวผู้นั้น ก็รู้ได้เลยว่าเธอคือใคร มันสร้างความตกใจและความเจ็บปวดให้เธอไม่น้อย คุณปลาง หญิงสาวครางในลำคอด้วยเสียงแผ่วเบา แล้วเหยียดยิ้มให้กับโชคชะตาของตัวเอง เรื่องที่เธอคบกับพีรวัตรคนในบ้านนั้นไม่มีใครรู้ แต่ถึงจะรู้ เธอก็ไม่มีสิทธิ์ ไม่ว่าเชอปรางต้องการอะไร ไม่มีสิ่งใดที่จะหลุดรอดมือเธอไปได้ แพร เป็นอะไรนะ ทำไมทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ รติมามองไปตามที่แพรแก้วยืนมองนิ่งไม่สนใจการมาของเธอ มือบางนั้นวางแตะบ่าของแพรแก้วอย่างปลอบโยน ยอมเจ็บวันนี้ดีกว่ายอมทนโง่ไม่รู้เรื่องราวกับการกระทำของผู้ชายคนนั้น สงสารก็แต่เพื่อนรัก ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่กลับเป็นเชอปราง คนที่หอบเอาความรักจากบิดาไปทั้งหมด โดยไม่แบ่งปันมาให้เพื่อนรักของเธอเลยสักนิด รติมามองร่างละหงที่เดินเข้าห้องน้ำไปจนสุดสายตา ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่มีอะไรดีเลยสักอย่างเมื่อเทียบกับแพรแก้ว แพรไม่เป็นอะไรหรอกนะมิ้น ชินแล้วล่ะกับเรื่องอะไรแบบนี้น่ะ คนอย่างแพรไม่สมควรได้ความรักจากใครทั้งนั้น หญิงสาวผู้โดดที่ยังไม่ละสายตาไปจากชายหนุ่มที่กำลังยืนกดโทรศัพท์เล่น แต่อยู่ๆเขาก็เงยหน้าขึ้นมาและหันมาตรงที่เธอยืนอยู่ในตอนนี้ ใบหน้าหล่อเหลาทำหน้าตกใจสุดขีด พีรวัตรกำลังตั้งสติก่อนที่จะรีบวิ่งตรงมายังเธอ แพร มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฟังพีทอธิบายก่อน พีรวัตรกุมมือบางของแพรแก้วอย่างว้าวอน ตอนแรกรู้สึกเหมือนกำลังโดนจ้องมอง ก็เลยหน้าขึ้น แต่ไม่คิดเลยว่าจะเป็นแพรแก้ว แพรยังไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้น เอาไว้ค่อยคุยกันนะพีท แม้ข้างในจะเจ็บปวดมากแค่ไหน แต่ก็ยังคงฝืนยิ้มให้กับชายหนุ่ม คนที่เธอเคยรัก เธอรับไม่ได้หรอกนะ ถ้าจะให้กลับไปเป็นเหมือนเดิม มันคงไม่ได้จริงๆ เพราะผู้หญิงอีกคนก็คือเชอปราง หรือถ้าจะพูดให้ถูกก็คือพี่สาวต่างมารดา เธอแพ้ตั้งแต่ยังไม่ลงแข่งด้วยซ้ำไป พีทกับปราง เราก็แค่ คุณปรางมาแล้วแหละพีท พีทรีบไปเถอะนะ เธอได้แต่บอกเสียงเรียบ ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป แต่ที่รู้ๆ ตอนนี้เธอไม่อยากเจอหน้าเชอปราง รติมา รีบจูงมือเพื่อนรัก ออกจากสถานการณ์ที่น่าอึดอัดทันที เธอน่ะ รู้ว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า แพรแก้วอาจจะร้องไห้ออกมา และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ เมื่อแพรแก้ว ปล่อยให้น้ำตาไหลรินลงมาเมื่อถึงลานจอดรถ ไม่เป็นอะไรนะ คนดีๆอย่างแพรน่ะต้องได้เจอผู้ชายที่รักแพรจริงๆมากกว่านายพีทอะไรนั่น ทำไมเขาถึงได้ทำกับแพรแบบนี้ล่ะมิ้น ที่สำคัญผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณปราง อย่าหยดน้ำตายังคงไหลรินลงมาอย่างเจ็บปวด ยังไม่เสียใจเท่ากับรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวของตัวเอง ตั้งสติแล้วฟังมิ้นนะ สองคนนั้นน่ะเขามีความสัมพันธ์กันได้สักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ มิ้นไม่กล้าพูดที่บอกว่าเห็นนายพีทนั่นอยู่ที่ผับบ่อยๆน่ะ มันก็อยู่กับยายคุณปรางนั่นแหละ แพรตัดใจจากมันเถอะนะ มิ้นบอกแล้วว่านายพีทนั่นไม่ใช่ผู้ชายที่เหมาะสมกับแพร ไม่ใช่ว่าแพรไม่ดีนะแต่นายพีทนั่นเองที่ไม่มีค่าพอที่จะคู่ควรกับเพื่อนของมิ้น แพรเป็นคนดีเกินกว่าที่พีทจะได้ครอบครอง ขอบคุณมากนะมิ้นยังไงเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วแพรคงไม่กลับไปหาเขาหรอกนะมิ้นเป็นห่วงแพรนะ จริงๆแล้วพักหลังๆมาเราสองคนก็เริ่มห่างกันมากขึ้น แพรเองก็เริ่มทำใจมาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วล่ะ เพียงแต่ไม่คิดว่าจะไปเห็นกับตาตัวเองนะ ช่างเถอะอีกไม่กี่วันก็ต้องทำงานแล้ว แพรโตแล้วอะไรที่ทุกข์ใจ แพรจะตัดมันออกไปจากชีวิต ใช่ชีวิตของเธอน่ะเคยเจอเหตุการณ์ที่สะเทือนใจมากกว่านี้ก็เจอมาแล้ว ชีวิตคนเราล้มแล้วต้องลุกขึ้นจะมามัวนั่งอยู่กับที่ไม่ได้ เก่งมากคนดีกลับบ้านกันเถอะนะเดี๋ยวมิ้นไปส่งเอง มือบางปาดน้ำตาทิ้งออกจากใบหน้าแล้วสูดลมหายใจเข้าปอดลึกอย่างที่บอกว่าหากเขาเจอคนที่ดีกว่าเธอก็จะไม่รั้ง พีรวัตรรู้ดีว่าเชอปรางเป็นพี่สาวต่างมารดาของเธอ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำมัน บทเรียนครั้งนี้ถึงมันจะเจ็บปวดแต่เธอเชื่อว่ามันจะสอนให้เธอได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น หนึ่งอาทิตย์ต่อมา เหล่าพนักงานบริษัทอาเลียกรุ๊ป บริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรคอนโดมิเนียมหรือแม้แต่พวกที่ดินต่างๆ แต่ตอนนี้มันกำลังเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนผู้บริหารคนใหม่ ซึ่งนั่นก็คือแดเนียล ร่างสูงใหญ่ก้าวขาลงจากรถด้วยใบหน้าที่สงบนิ่ง หากแต่ยังคงหล่อเหลามีเสน่ห์ล้นเปี่ยม จนพนักงานสาวบางคนถึงกับต้องกัดผ้าเช็ดหน้าเพราะกลัวว่าจะมีเสียงกรีดร้องเล็ดลอดออกมาให้ผู้บริหารได้ยินเข้า มือหนาจับสูทและกระชับขึ้นเล็กน้อย สายตาดุจพญาเหยี่ยวนั้นมองปราดไปยังเหล่าพนักงานที่มาคอยยืนให้ความต้อนรับอย่างพอใจ ชายหนุ่มก้าวขาเดินไปข้างหน้าโดยที่มีคนดูแลรอบตัวอย่างไม่ห่าง สวัสดีครับคุณแดเนียล ผมสุรศักดิ์เป็นหุ้นส่วนกรรมการผู้จัดการของที่นี่นะครับ ยินดีอย่างยิ่งที่จะได้ทำงานร่วมกันนะครับ ยินดีเช่นกันครับ ขอบคุณที่ต้อนรับเราเป็นอย่างดี ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสมาประเทศไทยสักเท่าไหร่นัก อาจจะต้องไปไปมามายังไงคงต้องมีเรื่องรบกวนคุณเยอะ เตรียมห้องไว้ให้ผมแล้วใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วครับ แดเนียลยิ้มออกมาอย่างพอใจ เมื่อคนที่นี่เตรียมการทุกอย่างเป็นอย่างดีสำหรับเขาแล้วทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามความต้องการของเขา ห้ามมีคำว่าผิดพลาด สุรศักดิ์ถึงกับปาดเหงื่อเมื่อมาถึงห้องของผู้บริหาร เจ้าของคนใหม่ก็เริ่มพูดถึงแผนงานโครงการใหม่ทันใด นั่นหมายความว่าแดเนียลเป็นคนเอาการเอางานมากเลยทีเดียว แต่มันจะดีกว่านี้หากชายหนุ่มยิ้มแย้มให้มากขึ้น ไม่ใช่แผ่รังสีความน่ากลัวออกมาเต็มห้อง เอาล่ะ ผมจะเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน ผมต้องการที่จะทำคอนโดมิเนียมแถวภาคเหนือของประเทศไทย ถ้าเป็นไปได้ อยากให้คุณลองไปสำรวจแหล่งที่จังหวัดเชียงใหม่เอาไว้ เพราะเท่าที่รู้มาประเทศนี้ส่วนมาก เราเทการลงทุนให้กับแถบภาคใต้มากเกินไป อีกอย่าง ภาคเหนือยังไม่ค่อยมีคอนโดมิเนียมมากนัก ส่วนมากจะมีแต่หมู่บ้านจัดสรร จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร ไม่แพ้ทางทะเลภาคใต้ อีกทั้งยังมีมหาวิทยาลัย ผมคิดว่าน่าจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี เออ ได้ครับ ตอนแรกผมก็เคยคิดไว้เหมือนกัน แต่ยังไม่มีโอกาสได้เสนอผู้บริหารคนเก่าสักที แต่ครั้งนี้ถือว่าโชคดีของบริษัทเรามาก ที่ได้คุณแดเนียลมาบริหาร ยังไงผมจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุด เดี๋ยวครับ คุณสุรศักดิ์ ผมต้องการใช้วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง จากบริษัทบวรรัฐเท่านั้น ยังไงก็ช่วยจัดการให้ด้วย แต่ทางบริษัทของเราก็มีอุปกรณ์ก่อสร้างและทีมงานอยู่แล้วนะครับ แต่บางอย่างเราอาจจะต้องใช้จากของบริษัทที่ดีลกันอยู่แล้ว เราใช้สินค้าจากเขามาโดยตลอด แถมตอนนี้บริษัทของคุณดนัย ผมได้ยินข่าวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก หนี้สินกำลังรุมเร้าจนประสบปัญหาอยู่นะครับ ผมว่าคุณแดเนียลเปลี่ยนใจดีกว่าไหมครับ ไม่ล่ะ ใช้บริษัทของดนัยอย่างที่ผมบอก ช่วยจัดการให้ด้วยนะครับ เออ สุรศักดิ์ทำหน้าเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก แต่สายตาดุดันของแดเนียลทำให้ชายหนุ่มที่มีอายุมากกว่า ถึงกลับลอบกลืนน้ำลายลงคอ ผมจะรีบจัดการให้ครับ เจนภพโค้งตัวเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้ามา เมื่อครู่เพิ่งจะเดินสวนกับสุรศักดิ์ไป เห็นสีหน้าแล้วก็พอเข้าใจ พอตอนแรกเขาเองก็เคยตกอยู่ในสภาพนั้นมาก่อนเหมือนกัน ช่วยหาเลขาส่วนตัวให้ฉันหนึ่งคน ขอคนใหม่นะ ฉันไม่ชอบพนักงานเก่างำเหงือกของที่นี่ ผมมีเรื่องจะเรียนให้นายทราบนะครับ แดเนียลพยักหน้ารับ ก่อนที่เจนภพจะยื่นกระดาษบางอย่างให้ ชายหนุ่มทำหน้าแปลกใจ ก่อนจะแค่นหัวเราะออกมาอย่างเย้ยหยัน จัดการให้ด้วยก็แล้วกัน ไม่คิดเลยว่า หมากหนึ่งตัวกำลังจะเดินเข้าสู่กับดักเสียเอง ไม่ต้องส่งไปฝ่ายบุคคล เพราะว่าฉันจะสัมภาษณ์เธอเอง ไม่มีปัญหาครับ ว่าแต่อาทิตย์หน้านายจะพักที่ไหนดีครับ ที่เซฟเฮาส์หรือว่าอาทิตย์แรกที่มาถึงนั้นแดเนียลต้องจัดการอะไรหลายๆอย่างก่อนจึงอาศัยอยู่ที่โรงแรมในเครือของอาเลียกรุ๊ป บ้านที่แม่ของฉันรักมากที่สุด น้ำเสียงของชายหนุ่มฟังดูนุ่มนวลกว่าทุกครั้ง นอกจากบ้านหลังนั้นแล้วก็ไม่มีอะไรให้เขาเหลือความทรงจำดีๆได้อีก บ้านที่แสนอบอุ่นที่เต็มไปด้วยความรักของครอบครัวแต่ว่าตอนนี้มันกลับไม่มีอีกต่อไปแล้วตั้งแต่วันนั้น แพรแก้วรีบตื่นมาตั้งแต่เช้าตรู่และรีบทำงานบ้านให้เสร็จจึงค่อยกลับมาอาบน้ำแต่งตัวสำรวจความเรียบร้อยของตัวเองอยู่หน้าตู้กระจก ทางบริษัทเรียกสัมภาษณ์ดังนั้นอาจจะมีโอกาสได้เข้าทำงานได้สูง บริษัทที่สมัครไปนั้นเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงได้ยินข่าวมาคร่าวๆว่าเป็นผู้บริหารคนใหม่ สู้ๆแพรแก้วนี่เป็นโอกาสที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเอง โอกาสมาถึงแล้วต้องรีบคว้าเอาไว้ เสียงหวานได้แต่พูดให้กำลังใจตัวเองแต่ก็ต้องหยุดลงเมื่อเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์ดังขึ้น มือบางรีบคว้ามันขึ้นมาแล้วก็ต้องฉีกยิ้มเมื่อคนที่โทรเข้ามาก็คือรมิตา เพื่อนสาวคนสวยของเธอซึ่งได้รับเลือกให้เข้าทำงานบริษัทนี้เช่นกัน ฮัลโหลมินถึงแล้วเหรอ มินมาจอดรอแพรได้สิบนาทีแล้ว เสร็จหรือยังเดี๋ยวจะไปรายงานตัวสายนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวแพรจะรีบไป แพรแก้วสำรวจตัวเองอีกครั้งถึงเครื่องแต่งกายที่คิดว่าตัวเองเรียบร้อยแล้ว จึงเดินออกจากห้องของตัวเองไป คุณแพรของยายสวยเหลือเกินค่ะ วันนี้ไปสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะ ยายทำแซนด์วิชให้รู้ว่าคงไม่มีเวลานั่งทานข้าวเช้า ทำให้สองอันเผื่อคุณมิ้นด้วยนะคะ อย่าลืมทานนะคะคุณแพร หญิงสาวยกมือไหว้ขอบคุณยายนิ่มอย่างซาบซึ้งใจ ยายนิ่มนั้นคอยใส่ใจรายละเอียดของเธอเสมอมา ขอบคุณมากนะคะยายนิ่มแพรตื่นเต้นจังเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ คุณแพรของยายน่ะเก่งทำได้อยู่แล้วล่ะค่ะ มือเหี่ยวย่นของหญิงชรากุมมือบางไว้อย่างให้กำลังใจกัน คุณแพรของเธอเติบโตขึ้นมาช่างงดงามราวกับเจ้าหญิงตัวน้อยเหลือเกิน แต่ทำไมกันนะชีวิตถึงได้ช่างอาภัพขนาดนี้ งั้นแพรไปก่อนนะคะ ก้มลงหอมแก้มหญิงชราอย่างเป็นประจำทุกวัน แล้วจึงรีบเดินออกไป แต่ยังไม่ทันที่จะได้ก้าวขาออกจากตัวบ้าน เสียงของเชอปรางก็ดังขัดขึ้นซะก่อน จะไปไหนนะแพร ทำงานเหรอ ดูเหมือนว่าเธอจะได้ยินหมดแล้วแต่แพรแก้วไม่ได้คิดจะปกปิดอะไร ยังไงก็ต้องรายงานให้คุณท่านฟังอยู่แล้ว ค่ะคุณปลาง ก็ดีเหมือนกันนะคุณพ่อจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกับค่าใช้จ่ายของเธอนะ น้ำเสียงที่ดูแคลนส่งมายังแพรแก้วจนได้แต่รู้สึกสะอึกอยู่ในอก มันเป็นเรื่องจริงที่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าเล่าเรียนหรือค่าใช้จ่าย ด้านในนั้นเป็นคนออกให้เธอทั้งหมด ถึงแม้ว่าท่านจะรังเกียจในตัวของเธอมากมาย แต่เธอก็รู้จักใช้เงินอย่างประหยัดและก็หารายได้ด้วยตัวเอง โดยการรับติวสอบให้กับเด็กที่ต้องการจะเตรียมสอบ สำนึกและซาบซึ้งใจในพระคุณของบุพการีเสมอมา ที่เธอมีอยู่ทุกวันนี้ได้เรียนหนังสือจนจบก็เพราะท่าน ไม่ต้องไปสนใจนะคะ รีบไปเถอะค่ะคุณมิ้นรออยู่ไม่ใช่เหรอ ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้เจ้านายเอ็นดูคุณแพรของยาย หญิงชราส่ายหัวกับพฤติกรรมของเชอปราง ดูเหมือนว่าเธอจะตั้งใจมาแอบฟังและพูดถากถางแพรแก้วโดยเฉพาะ พูดเสร็จแล้วก็แสยะยิ้มแล้วก็เดินจากไปทันที ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะชินแล้วแพรไปก่อนนะคะ ตึกสูงใหญ่ตรงหน้าของเธอและรัติมาในตอนนี้ หวังว่ามันกำลังจะเป็นสถานที่ที่ทำงานของเธอทั้งคู่ในอนาคตข้างหน้า มันช่างดูหรูหราและยิ่งใหญ่ตามที่เธอเคยเห็นในหนังสือธุรกิจอยู่บ่อยๆขอโทษนะคะคือว่าเราจะมาขอพบคุณวารีฝ่ายบุคคลนะคะ เสียงหวานเอ่ยถามสาวประชาสัมพันธ์ที่ขอให้บริการตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม ค่ะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะต่อสายให้แพรแก้วใช้เวลาที่สาวประชาสัมพันธ์กำลังต่อสายไปยังฝ่ายบุคคล สังเกตไปรอบๆบริษัทเหล่าพนักงานต่างพากันเร่งรีบเดินเข้ามากันอย่างขวักไขว่ ถ้าเธอได้เข้าทำงานที่นี่ก็คงจะมีสภาพแบบนี้แน่นอน เราต้องแข่งกับเวลาทุกสถานการณ์ แต่แล้วสายตาของเธอนั้นก็สะดุดกระทันหัน หัวใจเต้นแรงฉับพลัน เมื่อเห็นผู้ชายคนหนึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่คนไทยแต่เป็นคนต่างชาติเสียมากกว่า แต่รับรู้ได้ว่ารังสีความหล่อเหลากำลังกระจายเป็นวงกว้าง ถึงแม้จะมีระยะห่างไกลพอสมควร เขานั้นสูงเด่นดูสง่ากว่าใครๆทั้งหมดในที่นี้ แต่เห็นหน้าไม่ชัดนัก เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้น เนื่องจากมีคนเดินตามใส่ชุดสีดำทั้งตัว ราวกับบอดี้การ์ดอยู่ใกล้ๆตลอดเวลา ผู้ชายคนนั้นเดินตรงไปอย่างไม่สนใจใคร แพรแก้วอดแปลกใจและสงสัย เพราะพนักงานที่นี่กำลังเร่งฝีเท้าเข้ามาทำงาน และต่างพากันหยุดยืนอยู่กับที่และยกมือไหว้ผู้ชายคนนั้น เขาเป็นใครกันแน่นะ หรือว่าจะเป็นผู้บริหารคนใหม่ แต่ผู้บริหารเขาเดินเข้าบริษัทกันทางนี้อย่างนั้นน่ะเหรอ แพร ยืนเหม่ออะไรนะไปกันเร็ว เสียงเรียกของเพื่อนสาวทำให้สติของแพรแก้วกลับคืนมา และก็เลิกสนใจสิ่งที่คิดก่อนหน้านั้นทันที ป้ายที่ติดเอาไว้หน้าประตูห้องว่าฝ่ายบุคคลเป็นอันชี้ชัดว่าทั้งสองคนได้เดินทางมาถูกต้อง แพรแก้วเคาะประตูห้องเพื่อเป็นมารยาท ดูเหมือนว่าเลขาหน้าห้องนั้นจะยังไม่มาทำงาน เสียงตอบรับจากคนข้างในดังขึ้นหญิงสาวจึงค่อยๆเปิดประตูเข้าไป แพรแก้วกับรัติมาใช่หรือเปล่า ผู้หญิงคนนี้แตกต่างจากที่เธอคิดเอาไว้มาก ตอนแรกคิดว่าฝ่ายบุคคลตามบริษัทจะเป็นผู้หญิงที่ดูมีอายุ แต่วารีผู้หญิงตรงหน้าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สวยดูดีมีเสน่ห์อายุราวๆน่าจะสามสิบต้นๆได้กระมัง แพรแก้วคือเธอสินะ รู้ใช่ไหมว่าจะต้องมาเป็นเลขาคนใหม่ของท่านประธาน เธอพูดภาษาอังกฤษคล่องหรือเปล่า ท่านประธานเหรอคะ หรือว่าเธอจะหูฝาดไป เด็กที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยอย่างเธอเนี่ยนะ มันต้องมีอะไรผิดพลาดไปแน่ๆใช่ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่มีค่ะ คือว่าดิฉันแค่ตกใจ วารียิ้มรับแม้จะสงสัยแต่ไม่อยากยุ่งเรื่องของคนใหญ่โต ไม่ต้องห่วงเพราะยังไงก็จะมีคนมาคอยสอนงาน และพร้อมเริ่มงานเลยหรือเปล่ายิ่งได้ฟังก็ยิ่งรู้สึกกดดันนิดๆแต่ก็ยังหายห่วงที่จะมีคนนั้นมาคอยสอนงานให้กับเธอด้วยเหมือนกัน แพรแก้วรู้ดีว่าตัวเองเป็นคนหัวไว เรียนรู้อะไรได้ง่ายแต่ก็รู้สึกแอบกังวลใจนิดๆเหมือนกัน พร้อมค่ะ งั้นก็ตามฉันมาเธอน่ะจะต้องรีบเรียนรู้ให้ไวที่สุด ท่านประธานกำลังจะสร้างโครงการใหม่ที่ต่างจังหวัด ที่ท่านมาที่นี่ก็เพื่อโครงการนี้โดยเฉพาะ ตามอาริยาไปเขาจะเป็นคนคอยสอนงานให้กับเธอเอง และจะพาไปที่ห้องท่านประธาน แพรแก้วมองไปยังเพื่อนสาวที่นั่งอยู่ในห้อง รมิตาชูสองนิ้วประหนึ่งว่าสู้ๆให้กับเธอ สีหน้าของเพื่อนดูเป็นห่วงเธอเพราะไม่คิดว่าสิ่งที่วารีถามว่าพร้อมเริ่มงานเลยหรือเปล่าจะหมายถึงตอนนี้นาทีนี้เลยจริงๆถึงแล้วค่ะท่านประธานรออยู่สัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ออกมานะคะพี่จะสอนงาน ให้ตายเถอะ คนสัมภาษณ์เธอก็คือท่านประธาน แผ่แก้วเม้มปากเข้าหากันอย่างประมา เธอสูดลมหายใจเข้าปอดลึกเพื่อให้กำลังใจกับตัวเอง อาริยาเป็นผู้หญิงที่คอยสอนงานให้กับเธอพาเธอขึ้นลิฟต์มายังชั้นสูงสุดของบริษัท ก่อนจะพาเดินมาจนหยุดอยู่หน้าห้องของประธานบริษัท ตอนนี้แพรแก้วตื่นเต้นจนขาเรียวสั่นไปหมดรู้สึกประหม่ากว่าเดิมเสียอีก กล่าวขอบคุณหญิงสาวที่เดินนำทางมาให้กัน เสร็จแล้วจึงเคาะประตูห้อง เสียงตอบรับดังขึ้นทำเอาหญิงสาวแปลกใจ ที่คิดว่าท่านประธานน่าจะมีอายุเยอะแล้ว แต่ทำไมกันนะเสียงของเขานั้นดูไม่ใช่คนมีอายุ ร่างอรชรพาตัวเองเดินเข้าไปภายในห้อง ความเย็นของเครื่องปรับอากาศประทะเข้าสู่ร่างกาย ภายในห้องตอนนี้มันช่างวังเวงยังไงชอบกล เธอรู้สึกได้ถึงความเยือกเย็นที่ลอยผ่านตัวไปมา สองเท้าเดินมาหยุดอยู่ตรงโต๊ะทำงานโต๊ะใหญ่ สองมือกุมไว้ข้างหน้าด้วยท่าทีเรียบร้อย ท่านประธานใหญ่กำลังนั่งหันหลังให้กัน เธอจึงไม่เห็นใบหน้าที่แท้จริง แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเขานั้นไม่น่าจะใช่คนที่ดูมีอายุแม้แต่นิด ขอประทานโทษค่ะ ดิฉันแผ่แก้ว เสียงหวานเอ่ยชัดถ้อยชัดคำอย่างนุ่มนวล จนคนฟังนั้นรู้สึกลื่นหูไปกับเสียงหวานหยดย้อยของเธออย่างลืมตัว แดเนียลค่อยๆหมุนเก้าอี้ที่ตนนั่ง อยากจะเห็นใบหน้าของแม่เลขาสาวคนใหม่ ว่าจะหน้าตาหวานเหมือนกับเสียงหรือเปล่านะ จบไปแล้วนะคะ กับแรงแค้นจอมมารตอนที่สอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าคะ ก็ขอตัดจบแบบละครหลังข่าวนะคะ ก็ไปลุ้นกันตอนหน้านะคะว่า หลังจากที่พระนางของเราเจอกันแล้วเนี่ย เนื้อเรื่องจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะคะทุกคน ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยจริงๆนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านและก็ทางนักเขียนของเราหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง เดี๋ยวเราก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ